สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะเรียกได้ว่าสวัสดีปีใหม่ได้ไหมคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะก็บอกโอ้โห ในเมืองเนี่ยรถติดนะจ๊ะ Kru Took ก็อยากไปดูจริงๆนะเนี่ยว่าในเมืองรถติดนะมันขนาดไหนนะคะ เพราะว่าไม่มีกิจกรรมอย่างนี้มา3 ปีแล้วนะจ๊ะ อับอั้นกันแทบแย่เลยนะคะ Kru Took จะทานข้าวกลางวันค่ะ วันนี้ไม่ได้เอากับข้าวมานะคะ ปรากฏว่า Kru Took ออเดอร์ไปรายการหนึ่งจะเอามาเลี้ยงแมวเขาบอกให้ไปรับที่ร้าน ไม่มีรถ ไม่มีไรเดอร์ค่ะอู้ยตายแล้ว สั่งอะไรตอนนี้นี่ลำบากนะคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ แต่ก่อนหน้านี้สั่งมาแล้ว2 อย่าง วันนี้ฉลองนะคะ ฉลองวันสงกรานต์ละกันเนาะฉลองคนเดียวนี่แหละนะจ๊ะคุณผู้ชม ฉลองอุ้ยตายแล้วหล่นเลย ฉลองคนเดียวนี่แหละทำอะไรดีฉลองด้วยอะไรดีคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ ยำค่ะ ยำหมูยอ ยำหมูยอหมูสับค่ะคุณผู้ชม นะคะ มีเห็ดหูหนูด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ หน้าตาก็ได้อยู่จ้ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะ กล่องนี้ เท่าไหร่นะ60 65หรือเปล่านะคะ คุณผู้ชม สงกรานต์ถ้าแถวบ้านเราพิษณุโลก ร้อนๆเนี่ยตอนเขาก็จะไปเที่ยวน้ำตกเนาะน้ำตกเยอะเนาะพี่โลกอะนะคะก็จะไปเที่ยวน้ำตกกัน เสร็จแล้ว ก็กลับมาเล่น ในเมืองในตลาดค่ะคุณผู้ชมไม่รู้เขามีกฎข้อห้ามอะไรมั้งแบบ Kru Took จำไม่ได้แล้วไม่ได้ดู แล้วอีกอย่างนึงเราก็ไม่ใช่วัยรุ่นด้วยไม่ได้ไปเที่ยวแล้วนะคะ สมัยก่อนๆค่ะคุณผู้ชมค่ะจำได้ว่า เอารถปิกอัพ แล้วก็ใส่ โอ่งมังกร ขนน้องๆเต็มกระบะรถเลยค่ะโตโยต้านี่แหละ โตโยต้าไมตี้เอ็กนี่แหละนะคะอุ้ย สนุกสนานค่ะ นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นละแก่แล้วไม่ได้ทำอย่างนี้น้องๆเขาก็โตกันหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทานข้าวกันค่ะ ฉลอง ฉลองอะไรคะ ฉลองที่ใช้ชีวิตอยู่มาได้จน ปัจจุบัน <laughs> หารยำค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ไม่ได้แล้วบอกใช้ได้ใช้ได้อร่อยอร่อยนะ ตอนแรกมาไม่ได้เปิดหน้าต่างโอ้ร้อน วันนี้ไปทำบุญ ที่วัดสกัดน้ำมันค่ะ ก็ ถ้าวันแรกนะ เขาจะทำพิธีบังสุกุล โดยทำไมคะ เขียนชื่อ ผู้ที่ร่วงลับไปแล้วอะ จดไปเลยใครบ้างมีรายนามอะไรบ้างแล้วก็ทำบุญ นะคะแล้วแต่ศรัทธา วันนี้ Kru Took ก็เขียนไป ตามความเชื่อของเราเนาะ ก็ใส่ไปแม่เอ้ยใครเอ้ยบรรดาปู่ย่าตายาย ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ใส่ไปจดไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ กราบขอบพระคุณ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝาก support ช่อง Kru Took ด้วยนะคะ ช่อง Kru Took ชาแนลค่ะ แล้วก็มีใน Facebook ชื่อ รัชดาพรคำมานะคะ ฝากกดติดตามนะคะมันในตรงนั้นอ่ะ มีโฆษณา ของ FB Reels เข้ามาแล้วค่ะแต่อุ้ย กว่าจะได้ โฆษณาเนี่ย หนึ่งข้อกำหนดของเขาในโปรไฟล์ดิจิตอลเนี่ย โปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ยต้องเปิดเป็นโปรไฟล์สาธารณะค่ะ ก็โอเคตรงนั้นได้มาแล้ว แต่อุ้ยกว่าจะได้100 ดอลนี่นาน ก็ไม่ใช่คนดังนะคุณผู้ชม คะ อย่าลืม ขับรถขับรา ต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะเดี๋ยวโดนเป่า เดี๋ยวเรียกลงมาหมดเลยนะคะ อันตรายเนาะเราไม่รู้หรอก คนเวลาอะไรเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย ชอบเกิดหน้าเทศกาลอะตายก็ตายก็เนี่ยหน้าเทศกาลเนี่ยนะจ๊ะวุ่นวายไปหมด เก็บขึ้นสวรรค์เก็บลงนรกอะไรกันเต็มไปหมดนะคะคุณผู้ชมคะ Kru Took อวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัยมีความสุขตลอดปี และตลอดไปนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะรวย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 ค่ะ สำคัญสุดท้าย ฝากเมตตากดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Kru Took ชาแนลนะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง มือใหม่ค่ะ ยังคุมโทนไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ